พระองค์เนี้ยจริงๆพี่เขาบูชาติดตัวนะครับแล้วเขาบอกว่าเป็นพระที่ประสบการณ์ของเขาเลยเขาเคยไปขอนู่นขอนี่แล้วก็ได้ด้วยเมื่อกี้ผมนั่งฟังประสบการณ์พี่ก็ขนลุกเลยฮะ องค์นี้นะครับตั้งแต่ผมห้อยมานะฮะผมของานผมก็ได้งานขอเงินผมก็ได้เงินวันก่อนนะครับผมขับรถไปกับครอบครัวนะฮะด้วยความที่ฝนตกแล้วผมรีบมากนะครับขับด้วย120ช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงกลางคืนนะฮะแล้วโค้งเนี่ยมันเป็นโค้งหักศอกนะครับสถานการณ์ตอนนั้นเนี่ยมันบังคับทำให้ผมต้องรีบนะครับเพราะลูกผมต้องรีบเข้าโรงพยาบาลนะฮะผมเลยหักโค้งเข้าไปฮะ สุดท้ายเลยผมลงไปอยู่ข้างทางแต่เชื่อไหมฮะไม่เป็นอะไรเลยครับ สวัสดีครับผมเอ็มหัตถ์เทพนะครับวันนี้เปิดร้านดูพระกันเนาะจะบอกว่าช่วงนี้นะครับผมเปิดรับสปอนเซอร์นะเปิดกว้างเลยใครอยากจะมา support สนับสนุนเอ็มหัตถ์เทพติดต่อมาได้เลยนะครับสินค้าตัวลองคุยดูนะถ้าเข้ากันคุยกันได้มา tie-in กันครับนะก็ทีมงานบอกว่าช่วงนี้หิวครับนะอยากจะอะไรมีค่าขนมครับก็ใครสนใจติดต่อมาได้นะครับวันนี้นะครับผมมีกิจกรรมมาให้พี่ๆทุกท่านได้ร่วมสนุกกันนะฮะมีแจกพระหลวงปู่โต๊ะนะฮะจะเป็นรุ่นไหนเป็นพระอะไรเดี๋ยวไปลองดูนะฮะช่วงประมาณท้ายๆคลิปแล้วกันวันนี้นะฮะเดี๋ยวไปดูว่าจะมีใครเอาพระมาปล่อยบ้างไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับ อันนี้มาไหนฮะ
นนทบุรีพี่ใกล้
อ๋อ มาไม่ไกลเนาะอย่างที่บอกว่าพระของพี่เขาเนี่ยอย่างเนี้ย มันก็มีพระใหม่ อันเนี้ยใหม่อันเนี้ยเราต้องมาดูมันจะมีพระเก่าพระใหม่ปนกัน จะปนกันหมดเลยนะครับมีหมด6ถาดนะครับ ที่ผมบอกงี้ฮะอย่างพวกเนี้ยทำเป็นพระแท้ไหมพวกนี้พระแท้หมดเลยนะ เนี่ยแต่อย่างเงี้ยราคาบางทีอ่ะไม่มีเพราะว่าพระเนี่ยไม่ได้เป็นการเล่นหากันเป็นพระนิยมก็เลยจะไม่ได้มีมูลค่าหรือมีราคาที่มีการเช่ากัน
ๆครับ โอเค
เนาะอย่างเงี้ยพวกเนี้ยเป็นพระเนื้อผงทั่วไปอย่างเงี้ยไม่แท้เพราะปานถ้าแท้ก็องค์หนึ่งหลายๆหมื่นสวยๆเป็นแสนอย่างเงี้ยไม่แท้เพราะว่าเนื้อเขาไม่ได้พระเขาจะบวมๆหน่อยแข็งๆหน่อยอย่างนี้ไม่ได้นะฮะอย่างเงี้ยฐานเนี้ยแท้ใหม่หรือมีก็มีน้อยกับไม่แท้แยกเป็น2แบบโอเคเนาะอันนี้โอเคนะเคลียร์นะต่อไปนะครับเอาฐานนี้นะพวกเนี้ยที่เป็นสมเด็จพวกเนี้ยถามว่าแท้ไหมเป็นพระแท้แต่มันไม่ได้เป็นพิมพ์ที่เขาเล่นกันนิยมเพราะว่าถ้าบอกสมเด็จเนี่ยเขาต้องคิดถึงวัดระฆังบางขุนพรหม
โอเค
เกศชโยอะไรพวกนี้เนาะพ
ใชิ
มพ์พวกเนี้ยมันไม่ได้เข้าตามสูตรตามตำราของสมเด็จที่เขาเล่นกันถามว่าอาจจะเป็นพระที่เขาย้อนยุคคือสร้างย้อนยุคก็คือสร้างในยุคใหม่ไม่ได้สร้างของยุคเก่าหรือว่าทันสมเด็จโตนะครับราคาถามว่ามีไหม
่
มันก็เป็นเฉพาะกลุ่มที่เขาเล่นกันแล้วนะครับแต่ทางถ้าเอาแบบสากลนิยมเนี่ยอาจจะยังไม่ใช่เนาะเพราะฉะนั้นอย่างเนี้ยก็ยังไม่ได้พี่องค์เนี้ยเป็นเหรียญของหลวงพ่อเกษมนะครับ เป็นเหรียญสารกลางอันนี้กล่องเดิมนะปี2517อย่างรุ่นเนี้ยอันเนี้ยแท้ข้างหลังเนี่ยเป็นรูปแบบยันของหลวงพ่อเกษมเห็นไหมฮะรุ่นนี้เขาสร้างทองแดงลมดำเนื้อเดียวนะ50,000 เหรียญนะครับเหรียญหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ประมาณหลักพันอันนี้พี่ปล่อยได้ผมหยิบมาแยกไปก่อนนะเผื่อได้ซื้อกัน
ได้
ผมไปต่อนะผมไปฐานนี้นะ อย่างฐานนี้นะครับเท่าที่ดูเนาะอันนี้พระใหม่พระใหม่อันนี้พระใหม่ใหม่หมดเลยฮะ แต่ถามว่ามีราคาไหมมันจะมีกลุ่มที่เขาเล่นกันอยู่แหละอันนี้พ่อปานอันนี้ก็ไม่แท้
อืม
ฐานนี้ยังไม่ได้นะครับต่อไปฐานนี้นะครับ จริงๆเหมือนกับฐานที่แล้วเลยฮะเขาจะมีพระเป็นปีใหม่หมดเลยฮะ
ใหม่หมด
พระปีใหม่ก็อย่างที่บอกไปแล้วเป็นปี3กว่า4กว่าที่ยังไม่ได้มีการเล่นนิยมกันเนาะคือด้วยรูปแบบของพิมพ์อ่ะเราดูด้วยตาเปล่าบางทีด้วยเราดูทุกวันเราจะรู้ว่าพิมพ์นี้เล่นกันเกจินี้เล่นกันเกจินี้มีราคาเกจินี้ไม่มีราคา มันก็จะทำให้ดูได้เร็วขึ้น
อ๋อ
ถ้าคนที่มีความรู้อ่ะเขาจะอ๋อผมเจอบ่อยแบบนี้เล่นแบบนี้ไม่เล่นเป็นปกตินะครับแต่เราเนี่ยพอเรามาเล่นพระเนี่ยเราไปเจอคนที่ดูเร็วเนี่ยเราก็เลยตกใจว่าเฮ้ยทำไมดูเร็วจังเห็นไหมฮะเมื่อกี้ผมยังเจอองค์เห็นไหม
ใช่
เนี่ยเจอองค์นี้เห็นไหม ไปต่อนะอันนี้ผมวางไว้นะนี่ต่อเลยครับฐานนี้ก็จริงๆใกล้เคียงกันหมดเนี่ย รายละเอียดไม่ต่างกันนะฮะเป็นพิมพ์สมเด็จก็เป็นสมเด็จพิมพ์ทั่วไป นะครับที่ยังไม่ได้เป็นพิมพ์ที่เขาเล่นกันนิยม
อืม
นะฮะ พวกเม็ดขนุนพวกนี้ก็ยังไม่ได้นะครับพ่อปานก็ไม่ได้นะมีแท้นะอย่างพวกพระกล่องพวกนี้มันเป็นพระกล่องเดิมๆพวกนี้พระแท้ นะครับ ถามว่าเก็บไว้ได้ไหมเก็บไว้บูชาได้ แต่ถามว่ามีมูลค่าไหมอันเนี้ยแจ้งเลยว่ามูลค่าอาจจะ น้อยใช่ครับอันนี้ถาดสุดท้ายนะ
น้อย
ถาดนี้ก็มีความใกล้เคียงกันครับมันจะมีพระไม่แท้ด้วยนะฮะอย่างเงี้ยอันเนี้ยเต่านี้ไม่แท้ถ้าแท้นี่ก็เล่นกันนะหลักพันเหมือนกันพ่อเงินอันนี้ไม่ได้เป็นพิมพ์ที่เขาเล่นกันพ่อเงินเนี่ยเขาเล่นพิมพ์รุ่นเก่านะเป็นพระที่สร้างก่อนปี 2500 เนอะจริงๆถ้าอย่างเงี้ยมันเป็นพระในสร้างยุคใหม่ราคาเขาก็ไม่แพงเหมือนกันอาจจะเล่นกันน่าจะอยู่หลักร้อยอะไรเงี้ยต้องมานั่งดูว่าออกวันไหนจริง
อืม
อย่างที่บอกว่าจริงๆแล้วอ่ะพระเนี่ยเราไปนะแล้วเขาประเมินให้เราแบบเนี้ยเราจะรู้ได้ว่าเฮ้ยแบบเนี้ยโอกาสที่ จะได้เช่ากันเนี่ยมันจะน้อยเพราะว่าถ้าพระเราแท้เนอะเวลาเราไปที่ไหนถ้าเขามีโอกาสได้เช่ากันนะมันก็จะถือว่ามี
มีราคา
ราคาแต่ถ้าเอาชุดนี้ไปร้าน1ก็ไม่ได้ร้าน2ก็ไม่ได้ร้าน3ก็ยังคงเหมือนเดิมแสดงว่า พระชุดเนี้ยก็ยังคงไม่ได้มีมูลค่าอะไร
อืม
เป็นปกติเนาะแต่อย่างที่บอกว่าผมมันหยิบองค์นี้มาได้อันนี้เล่นกันอยู่นะอันนี้อยู่ที่ประมาณหลักพัน
เคยมีคนบอกองค์เนี้ยเขาขอซื้อต่อ300ไหม
300
ดีแล้วผมไม่ปล่อย
ตายแล้วอย่างนี้พี่ให้ราคา500ก็พอแล้วมั้ง
อย่าดีกว่า
อันนี้เป็นเหรียญอย่างที่บอกไปนะเป็นเหรียญ17นะครับเป็นเหรียญรุ่นสารกลางของหลวงพ่อเกษมเหรียญเนี้ยเล่นกันองค์หนึ่งประมาณ 2,000 กว่าบาท ลองดูถ้าปล่อยอยู่สักประมาณ 1,800 1,900 เงี้ย
1,800ก็ได้แล้วพี่
1,800 ก็ได้นะอย่างเงี้ยซื้อได้ซื้อให้ 2,000 แล้วกันนะเพราะว่าจริงๆผมไว้ปล่อยได้ประมาณ
ได้เลย
2,000 หน่อยๆก็จะได้ไม่เสียเวลากันอยากจะให้พี่ลองดูว่าที่พี่เคยนำไปดูพระไปดูอะรูปแบบดูเป็นยังไงคราวนี้เราจะได้รู้ว่าแบบไหนที่มันโอเคอะไรเงี้ยเราจะได้รู้ว่าเราจะได้พยายามทำให้มันดีที่สุดแล้วกัน
โอเค
ประมาณไหนพี่อ่ะ3 2 1 action พี่
เอาพระวางแล้วก็
ครับ
เขามองหยิบออกเงี้ยพี่
แล้วเขาไม่ถามไปเลยฮะ
ไม่ถามพี่เขาแค่เขี่ยดูแค่อย่างนี้
ครับ
เนี่ยแล้วเขาก็ดูสองถาดเขาก็ดันถาดออกด้านนี้เลย
อ๋อฮะ
ครับ
แล้วพี่ทำไงฮะ
ก็เก็บพระเดินออกพี่
อย่างนี้ผมบอกกับพี่ๆทางบ้านแล้วกันว่าบางท่านอาจจะรู้สึกว่าทำไมแบบไปไหนแล้วเขาเขี่ยพระเราเราก็ไม่ซื้อคือจริงๆอ่ะมันเป็นปกติอยู่แล้วนะบอกก่อนนะเพราะว่าเราพยายามหาของที่มันมีมูลค่าแต่พอมันหาไม่เจอเนี่ยเราก็จะไม่ได้เช่ากันแต่ผมเนี่ย
อ่า
พยายามดูและพยายามอธิบาย แล้วก็ถ้ามีโอกาสซื้อได้ก็จะซื้ออย่างเงี้ยเมื่อกี้เจอเห็นไหม สรุป300
หึ
เราองค์นี้ก็ถือว่าให้ราคาดีเนาะ
ใช่
2,000 เลยอ่ะ
ดีมาก
ก็ซื้อให้พี่เขาไป 2,000 บาทนะฮะก็เดี๋ยวโอนตังค์ให้พี่เขาขอเลขบัญชีครับ
ได้พี่
นี่มาชื่อนี้ป่ะ
ใช่พี่
โอเคนะครับเรียบร้อยนะ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะพี่
ครับเดินทางปลอดภัยนะครับ
ครับ
เฮียสวัสดีครับเฮียโทษทีครับเฮียให้รอนานครับครับมาเดี๋ยวดูพระเฮียต่อเลยนะฮะเฮ้ยโอ้โหเฮียนี่อะไรอ่ะ
ครับ ผมอยู่กรุงเทพว่าอันนี้ชื่อผม
นี่เฮียประวิตรเลยเนี่ยโอ้โห
อันนี้ตั้งแต่นู่นเลยฮะอยู่ใกล้ๆวัดบ้านอยู่แถวการไฟฟ้าคลองมอนอยู่ใกล้วัดแล้วก็ไปกราบหลวงปู่ ท่านตั้งแต่สมัยนู่นตอนนั้นเราทำธุรกิจเนาะก็เราก็จะมีพระท่านนั้นอยู่เต็มแม้แต่พระ บูชาหรืออะไร ก็เป็นห้องพระใหญ่ทำการค้าก็จะขอพรจากท่านตลอดผมส่วนใหญ่ผมจะทำการค้าระหว่างประเทศเนาะครับแล้วก็ในอุตสาหกรรม ก็ธุรกิจไซส์ประมาณสัก 50-60 ล้าน ต่อเดือน
เมื่อก่อนนะ
เมื่อก่อน
ปี 2533นะเฮีย
ครับ
ไซส์50 ล้านนี่ไม่ธรรมดานะ
มี3บริษัท ก็มาเจอวิกฤตต้มยำกุ้ง
ครับ
ก็เลย โดนกันหมดทุกคน
ครับครับ
เศรษฐีไงก็โดนหมดทุกคน
ครับใช่ฮะ
ช่วงนั้น
จริงๆหลายคนอยากรู้ว่าตอนวิกฤตต้มยำกุ้งเนี่ยมันน่ากลัวแค่ไหนเฮียเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
โอ้ตอนนั้นเนี่ยเรานำเข้าสินค้าเคมีอุตสาหกรรมจากต่างประเทศเราได้เครดิตจากต่างประเทศ180วัน พอเจอต้มยำกุ้ง ที่เราเคยซื้อสินค้า เหรียญละ25 บาทช่วงนั้นกลายไปถึง55 บาท
อุ้ยเฮียคูณ2นะ
แล้วเรายังไม่ถึงเวลานี่180 วันนะเจ๊งนะ
เจ๊งดิเฮียขนาดแค่กู้ก็เจ๊งแล้วเฮีย
เจ๊ง สั่งสินค้าจากต่างประเทศมา30 ล้านกลายเป็น60 ล้าน
คูณ2
คูณ 2ขายสินค้าให้กับลูกค้าไปแล้วเขาใช้จนหมดแล้ว
เอาคืนก็ไม่ได้
เอาคืนก็ไม่ได้ลูกค้าก็จ่ายราคาเดิม
ครับ
จะไปขอร้องก็ไม่ได้มาเจอไม่ใช่เจอแค่นั้นช่วงนั้นเนี่ยโรงงานผลิตรองเท้า ทั้ง Nike Adidas พวกยี่ห้อดังๆในโลกอยู่ในประเทศไทยโรงงานพวกนี้ปิดตัวหมดเลย แล้วเป็นลูกค้าผมหมดเลยสิ่งที่เราเจอก็คือมาทำอะไรครับท่านยึดจักรไป
อือหือ
ยึดไอ้นั่นไปยึดเครื่องนี้ไปตีราคาจักรผมตัวละ12,000
ครับ
เราไปขายได้ 3,000
อือหือ
ช่วงนั้นนี่แบบเป็นอะไรที่มันชีวิตมันเศร้ามาก
แล้วเฮียผ่านมาได้ไงฮะ
ก็สู้สู้มากๆตอนนั้นลำบากมากใส่ว่า มีญาติพี่น้องช่วยอย่างประคับประคองให้ข้าวกิน
โอ้
อย่างเงี้ยนะ
เขาบอกว่าช่วงวิกฤตนั้นน่ะมีคนฆ่าตัวตายเยอะมาก
โอ้เยอะมากเพื่อนผมก็ฆ่าตัวตายหลายคน
ใช่เพราะว่ามันเป็นหนี้มันเหมือนเป็นหนี้คูณสองอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบบางคนรับไม่ได้ไงบางคนก็แบบเอ้ยตายแล้วเพิ่งกู้มาแล้วมาเจอดอกเบี้ยอย่างนี้
ใช่
เรียบร้อยเลย
บ้านช่องที่ดินที่เคยซื้อไว้หมดเกลี้ยงไม่มีเหลือเลย
ครับ แต่ก็ใครที่ผ่านมาได้นะผมเห็นทุกๆคนแข็งแกร่งหมดเลยนะ
ครับ ครับ
คราวนี้แบบไม่กลัวแล้วคือวิกฤตนั้นมันวิกฤตที่แบบโหดร้ายที่สุดแล้ว
ครับ
ผ่านพ้นตรงนั้นมาได้คือเราเดินฉลุยเลย
การนี้ก็จริงเพราะว่าตอนนั้นนี่โอ้โหลำบากมากๆ
ครับ ครับอ่ะงั้นเดี๋ยวมาคุยเรื่องพระต่ออ่ะโอเคฮะไปที่วัดเนี่ยเฮียเช่าไว้เยอะไหมฮะ
<laughs> โอเคครับ เช่าส่วนหนึ่งแล้วก็อากูเป็นพระที่บวชอยู่ที่วัด
ที่วัด วัดดูชิมพี่เลยฮะ
กับหลวงปู่
อู้แล้วเขาก็มีพระเยอะเนี่ยฮะ
ครับ ใช่แต่แกก็ไม่รู้ว่าแกยังไงปล่อยไปหมดหรือยังหรืออะไรหรือยังเห็นได้ข่าวว่าสึกมานี่มีบ้านเป็นหลัง
อืม น่าจะมีวัตถุมงคลท่านเยอะแน่เลยเพราะว่าจะบอกว่าวัตถุมงคลของหลวงปู่โต๊ะเนี่ยมีราคาแพงมานานแล้ว
ครับ ครับ
แล้วช่วงหลังก็ยิ่งพีคมาเรื่อยๆนะครับ
คือเป็นคนนับถือท่านเนี่ยเพราะเราทำธุรกิจเราจะไปขอพรท่านเขาก็ไปขอพร
อันนี้รับจากมือหลวงปู่ไหมฮะ
อ๋อไม่ได้รับแบบมือหลวงปู่
ไม่ทันหลวงปู่เนาะ
ตัวผมทันผมเข้าไปกราบท่าน
อ๋อไปกับท่านเลย
ใช่
หลวงปู่ดุไหมฮะ
สำหรับผมท่านไม่ดุนะ
แล้วท่านพูดน้อย
แต่ท่านพูดน้อย
และพูดน้อยๆพูดช้า
เราอยู่อย่างห่างๆไม่ค่อยได้เข้าไป
เขาบอกว่าท่านจะดูหน้าแบบหน้าเกรงขามใช่ไหม
ใช่
ด้วยรูปลักษณ์ท่านเนาะท่านแบบจะนิ่งสงบไง
ใช่ ครับแต่ท่านไม่ค่อยออกมาคือถ้าเราไม่ได้เป็นเข้าไปคุกคีในวัดมากก็จะไม่ได้เข้าไปคุยกับท่านมากนะ
ครับ
ครับ พอดีลูกๆก็ไม่ห้อยพระกันแล้วนะ
อ๋อลูกๆพี่เหรอครับ
ก็เลยคิดว่าเอามาเปลี่ยนเป็นเงินดีกว่าไหมจะได้ไปใช้ประโยชน์ด้านอื่น
เฮียเอามาปล่อยเนาะจริงๆมันจะมีกล่องนี้ซึ่งกล่องนี้เนี่ยเฮียเช่ามา100 บาทนะครับ100 บาทเมื่อประมาณ33 ปีแล้ววันนี้เนี่ยเฮียอยากปล่อยเท่าไหร่ครับ
ในใจคืออยากได้เงินไปซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านใหม่
เฟอร์นิเจอร์เฮียแพงไหมฮะ
สัก 50,000
ไม่แพงเลยเฮีย
<laughs> เข้าบ้านใหม่ก็ต้องเฟอร์นิเจอร์ใหม่
แหมเฮียบอกเฟอร์นิเจอร์50,000กล่องเนี้ยถ้าปล่อยเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ถึงแล้วล่ะถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเชื่อไหมเฮียถึงนะ
อืม
ผมปล่อยได้ถึงนะแต่เดี๋ยวนี้ด้วยจังหวะหรือว่าสภาวะมันน่าจะไปไม่ถึง
ครับ ครับ ครับ
นะครับคราวนี้ต้องมาดูว่าถ้ามันลดลงมาเฮียจะปล่อยไหมฮะ
ก็ลองดูครับ
50,000นี่เป็นอะไรโซฟา
เป็นโซฟาเป็นโต๊ะ
50,000นี่เป็นโซฟาหนังแท้แต่ตอนนี้เป็นหนังเทียมได้ไหมฮะ
ไม่ ก็คงต้องเป็นหนังเทียมแล้ว
หนังเทียมนะ เป็นหนังเทียมได้แล้วเป็นไซส์เล็กได้ไหมฮะจากไซส์ใหญ่เหลือไซส์เล็ก
เดี๋ยวนี้หนังเทียมมันก็สองสามหมื่นแล้วนะ
20,000หน่อยๆยังพอมีโต๊ะกลางตัวหนึ่ง 2-3 พัน
อื
กับ 25,000 26,000ละ
มครับ
ไอมาตัวเสริมวางเท้าอีกนิดหน่อยเต็มที่ 30,000ได้ไหม
ครับ ก็ยังพอรับไหว
โซฟา 30,000ได้แล้วนะเฮียชั่วโมงเนี้ย
30,000ก็โอเคฮะ
ได้แต่ยินยอมรับความเจ็บปว
เป็นหนังเทียมได้ไหมฮะ
ต้องก็คงต้องเป็นหนังเทียมแล้ว
ไซส์เล็กได้ไหมฮะจากไซส์ใหญ่เหลือไซส์เล็ก
เดี๋ยวนี้โซฟาหนังเทียมมันก็ สองสามหมื่นแล้วนะ
ความจริง
ดูดิจากหนังแท้เป็นหนังเทียมคุยมากกว่านี้นะอาจจะเป็นโป๊อี้อ่ะที่มันกลาง
โซฟาหนังเทียมก็ ครับ <laughs>
<laughs> โป๊อี้แต่ว่าเฮียพอแล้วเฮีย เรียบง่ายเฮียชีวิตเราอยู่แบบนี้พอแล้ว
อืม
เหมือนที่หลวงปู่ท่านสอนไว้
อืม
เรียบง่ายดีไหมเฮีย
ก็ผมไม่ได้นอนเองไง เราซื้อให้ลูก
ให้นอนนะ ถ้าลูกนะให้นอนพื้นนะเพราะอะไรมะเพราะลูกหลังเหลืองยังดีอยู่แต่ถ้าเป็นเราอายุเยอะเราก็นอนโป๊อี้
เอานอน เออ
สรุปเฮียเท่าไหร่ฮะ
แล้วแต่คุณเอ็มครับ
30,000ก็
สักอีก5,000ได้ไหม35,000
35,000เหรอเฮีย30,000 35,000
อย่างนี้ก็ขอสัก40,000นะ
ฮะอันนี้10,000เหรอเฮียคืนก่อนเลยฮะผมขายไม่ถึงเดี๋ยวนี้
<laughs>
คืนเฮียก่อนเลยฮะโอ้โหไม่ถึงจริงไม่ถึง
เออไม่เป็นไรผม
โอ้โหเฮีย
ความปรารถนาก็คือเป็นเรื่องของคน มันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว
มันอยู่ที่ความพอใจเนอะ
ใช่มันอยู่ที่ความพอใจเออเราบอกเออเออเศรษฐกิจตอนนี้เป็นอย่างนี้กูจะไปคิดอย่างนั้นได้ยังไง่
ใช
ใช่ไหมเพราะว่าเราไม่ได้คนซื้อขายพระเราเป็นนักสะสมเฉยๆใช่ถูกต้อง
อันนี้เฮียบอกตัวเองใช่ไหม เหลืออะไรฮะ เหลืออะไรเฮียผมฟังอยู่ที่เฮียพูดถึงใครเนี่ย
อ่ะ 35,000
35,000เอ้ย
อ่ะ
ได้อยู่
ได้ไหม
อันนี้องค์หนึ่งอันนี้เป็นเหรียญพัดยศเล็กหลวงปู่โต๊ะปี2521นะครับได้อยู่นะพอไปได้หน่อยเพราะ
พอได้เนาะได้โต๊ะกลางด้วยเนี่ย
ได้โต๊ะได้โซฟา
ได้โต๊ะกลางแล้ว <laughs> อย่างนี้ถ้าอันนี้จะได้เพิ่มสักองค์ไหม
จากโซฟานี่เป็นเครื่องนวดแล้วนะ
<laughs> ทีแรกก็ว่าเอ๊ะน่าจะพอนะจะเก็บเอาไว้
นี่นะครับเป็นสมเด็จปกโพปี18นะฮะเป็นเนื้อยุคต้นนะฮะนี่ด้านหน้าด้านหลัง นี่มีบิ่นด้วยเฮีย เมื่อวานเลย บิ่นอย่างนี้ขายอยู่ 6-7 พันอันนี้เรื่องจริงนะสัตว์จริงเลยฮะเนี่ยพูดต่อหน้าพระเลยฮะมันจะมีบิ่นนี้แหละกล่องเดิมด้วยอย่างนี้เลยกล่องนี้เลยเอาเฮียลองดู
เรา โอ้ มารู้ว่าบิ่นเพราะว่าเราดูแล้ว
นะผมไม่ได้โกหกนะ
ใช่ใช่ใช่
เอาจะเสริมไหมเสริมเป็นไฟฟ้าไหม
ถ้าเสริมได้สักเท่าไหร่
ผมขายอยู่ 7,000 นะเฮียจะให้กำไรผมอะไรถ้าให้กำไรผม 2,000 ก็ขายผม 5,000 ถ้าให้กำไรผม 3,000 ก็ขายผม
อืม อืม
4,000
เอาให้กรณี2,000แล้วกัน
2,000 ผมซื้อเฮีย
ครับ
5,000 นะ
ครับผม
โอเคปิดกล่อง เป็นเท่าไหร่เฮีย
อืม 40,000
40,000 ฮะ
ได้แล้วโต๊ะ
เก้าอี้นวด
เก้าอี้
สบายแล้วคราวนี้ลูกยิ้มเลยส่วนไอ้2องค์นี้นะครับผมไม่ได้ซื้อเฮียนะฮะเพราะว่าพระอันนี้ผมดูแล้วพิมพ์เขายังไม่ได้อาจจะเป็นไม่ได้100
อ่าฮะ
ปีอาจจะเป็น118
อืม
ปีอะไรพวกนี้เนาะ นะยังไม่ได้เนาะ
ได้ไม่เป็นไรครับ
ก็จบเฮียไปทั้งหมด3องค์นะครับ เดี๋ยวผมโอนให้เฮีย40,000นะครับขอเลขบัญชีเฮีย โอเคครับเรียบร้อยนะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ ครับขอไมค์คืนด้วยครับ โอเคครับนี่เลยฮะมีกิจกรรมมาให้พี่ๆทุกท่านนะครับร่วมสนุกกันนะฮะแต่ต้องบอกก่อนนะครับต้องเป็นผู้ที่กดติดตามช่อง YouTube เอ็มหัตถ์เทพเท่านั้นนะฮะถ้าตอบถูกไม่ได้กดติดตามเราจะไม่ได้แจกให้นะครับรายการนี้แจกให้ฟรีนะครับเป็นพระปิดตารุ่นเพชรรุ่งโรจน์นะครับตะกรุดทองคำคู่กล่องนี้มูลค่า 5,000 บาทครับก็มาให้ทายกันเนาะก็จะให้ทายนะครับว่าวันนี้เนี่ยผมได้เช่าพระรายการไหนเท่าไหร่ และผมจะเฉลยอีกทีนึงฮะหลังจากนี้นะครับ2อาทิตย์นะฮะจะเฉลยบนหน้า YouTube แล้วกันนะตรงชุมชนนะครับไปดูได้ไปติดตามได้นะครับอย่าลืมนะต้องกดติดตามนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe ก่อนนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวคุณตอบถูกเนี่ยมันจะไม่ได้รางวัลกันนะครับประมาณนี้นะ สวัสดีครับเชิญเลยพี่ผมเห็นพี่นั่งนานมากเลยผมก็คิดว่าเช่าพระกับอาจารย์เม้งไปแล้วพี่เอาพระมาปล่อยนะฮะอันนี้คือมีไหนแนะนำผมบ้าง
ไม่มีเลยไม่มีความค่อยมีความรู้เลย
อ้าวแล้วพระมาไหนอะ
พระก็เหมือนแบบชอบมีตอนที่ทำงานได้ก็เช่าเก็บที่เช่า
อ๋อ
ครับ
แต่ไม่นำเสนอเลย
ไม่รู้ตรงไหนอะไร
องค์ไหนที่ตัวเองแบบชอบไหม
ก็มีที่ห้อยอยู่องค์เดียวครับที่ติดตัว
แล้วที่เหลือฮะ
ที่เหลือผมก็เก็บไว้ไม่มีความรู้เลยเลย
อยากปล่อยองค์ไหนเป็นพิเศษไหมฮะ
อยากปล่อยทั้งหมดเลย
แล้วเวลาปล่อยพระหรือว่าเวลาแบบเราจะปล่อยขายของเราต้อง present ไหมขายของโชว์ผมหน่อยไหมเวลาผมอยากจะขายของผมอะผมจะ
แล้ว
present ของผมผมพูดว่าผมไม่ขายพระนะเครื่องชั่งเนี้ย
ครับ
ผมอยากขายเครื่องชั่งผมบอกนี่อันนี้เป็นเครื่องชั่ง
ครับ
ชั่งน้ำหนักตาชั่งตรงเลยเสถียรเลยไม่มีผิดไม่มีเพี้ยนกดปุ๊บใส่ปั๊บตัวเลขโชว์อยู่ได้นานด้วยเพราะว่า
อ๋อ
อันเนี้ยมันไม่กินแบตใส่ถ่านก้อนเดียวอยู่ได้5วันอะไรเงี้ยอันนี้ผมขายตาชั่งนะ
อ่า
ตาพี่ขายพระพี่หน่อย
ดีทุกองค์เลยครับเป็นพระ
ฮะนี่ขายแล้วเหรอฮะโอ้ทำไมขายเร็วจังเลย
รีบจบการขายเลย
อ๋อแล้วถ้าผมถามอะแต่ละองค์มีความดีไงบ้างครับ
ก็เป็นพระก็ต้องดีอยู่แล้ว
อ๋อโอเคฮะนี่เอาพระมาปล่อยเพราะว่าไปดูคนตื่นทำเปล่า
ไม่ใช่พี่
พุทธ คุณไม่มีแล้วดูไหมดูไหมดูไหม
การใช้ ดูพี่ดู
ดูอะไรดู
ตื่นคนตื่นทำ
เจอคนนี้หน่อยไหมคนตื่นสายเอาไหม
<laughs> คุยเรื่องอะไรพี่
ได้นะ คุยเรื่องทำไงแต่เขาตื่นสายนะเขาฟังไม่ทัน
ฉันขอกลับไปนอนต่อ
จริงเหรอดูใช่ไหมพอฟังปุ๊บแล้วไงแล้ว
ดู ผ่านๆเฉย
อ๋อพอฟังปุ๊บแล้วปล่อยเลย
ก็ดูฮาๆเลย
นี่ผมจะบอกว่าวัตถุมงคลน่ะมันเป็นที่เหนือทางใจสุดท้ายมันอยู่ที่
ใช่ไม่ได้
เราชอบเราก็ซื้อถามว่าไอ้อันนี้เงินใคร
เงินเรา
คนอื่นเดือดร้อนไหม
ไม่เกี่ยว
จบเลยเพราะนั้นบางที
ใช่ มันไม่เกี่ยวเรื่องไม่ได้เกี่ยวเรื่องนั้น
หนักแน่นหนักแน่น ไม่เกี่ยวใช่ไหมโอ้โหจับมือทีดิสุดยอดไม่จับมือหลวมๆอ่ะ
ครับ ไม่มีแรงพี่
ทำอะไรมา
ไม่มีเงินก็ไม่มีแรง
เคยแบบใช้พุทธคุณได้ไหมเอาไปบูชาติดตัวแล้วมีพุทธคุณอะไรอย่างเงี้ยมี
ก็ดีอ่ะอยู่ที่เราครับอยู่เราคิดว่ามันดีก็ดี
อ๋อ แล้วมีเหล็กไหม
ไม่มีเลย
แต่ยาวๆพี่ขายของพี่ไม่โชว์ของเลยเหรอ
ผมไม่รู้ค่อยรู้ประวัติเรื่องพระเรื่องอะไร
แล้วนี่อันนี้เช่ามาทำไมฮะ
ตอนนั้นมันมีตังค์เราก็ชอบเราก็เช่าครับ
แล้วมีราคาเท่าไหร่บ้างครับ
ไม่ทราบเลยพี่
อันนี้นะครับพี่เขาเอาพระมาปล่อยนะมันก็จะมีแบบหลากหลายนะมีหลวงพ่อคูณหลวงปู่หลิวอันนี้โสธรกรมตำรวจ80 ปีนะครับแล้วก็จะมีพวกท้าวเวสนะอันนี้หลวงพ่อกวยนะอันนี้ก็เป็นรูปพ่อกวยแล้วก็จะเป็นอันนี้นี่พ่อกวย นะครับท้าวเวสอโสธรอันนี้บูชาติดตัวประจำเลยนะ
ที่ผมห้อยก็มีห้อยอยู่องค์นี้องค์เดียว
นี่องค์นี้พี่เขาบูชาติดตัวนะพี่เขามีเรื่องเล่าด้วยองค์เนี้ยเดี๋ยวต้องฟังพี่เขานะครับ
ตรงเนี้ยที่แบบห้อยติดตัวตลอดแล้วแบบขออะไรก็จะได้อย่างนั้นอะ
ใช่ครับองค์นี้ครับองค์เดียวสมใจนึกครับ
ที่เคยขอเรื่องงานแล้วก็คือได้
ขอเรื่องงานก็ได้ทำงาน
โอเคฮะองค์นี้ขอเรื่องงานแล้วก็ได้งานครับ
แต่ตอนนี้ตกงานอยู่
พระองค์เนี้ยจริงๆพี่เขาบูชาติดตัวนะครับแล้วเขาบอกว่าเป็นพระที่ประสบการณ์ของเขาเลยเขาเคยไปขอนู่นขอนี่แล้วก็ได้ด้วยเดี๋ยวผมจะให้พี่เขาเล่าแบบยาวๆนะเอาแบบตอนนี้ถ่ายแบบช็อตยาวๆนะเพื่อให้พี่เขาเล่าเพราะห้ามตัดเลยนะห้ามตัดแม้แต่นิดเดียวเพราะว่าพี่เขาเล่าแบบเมื่อกี้ผมนั่งฟังประสบการณ์พี่ก็ขนลุกเลยฮะต้องรีบไปเข้าห้องน้ำก่อนครับ เอาไม่เกี่ยว <laughs> เอามาเดี๋ยวฟังเลยฮะพี่องค์นี้เป็นไงครับเล่าเลยพี่
องค์นี้นะครับขอเลิกงานก็ได้ทำงานครับ
จบแล้วเหรอพี่ ก่อนที่จะไปเช่าพระไปนั่งคุยกันตั้งนานคุยยาวเลยประสบการณ์องค์นี้นะครับตั้งแต่ผมห้อยมานะฮะผมของานผมก็ได้งานขอเงินผมก็ได้เงินวันก่อนนะครับผมขับรถไปกับครอบครัวนะฮะด้วยความที่ฝนตกและผมรีบมากนะครับขับด้วย120ช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงกลางคืนนะฮะแล้วโค้งเนี่ยมันเป็นโค้งหักศอกนะครับสถานการณ์ตอนนั้นเนี่ยมันบังคับทำให้ผมต้องรีบนะครับเพราะลูกผมต้องรีบเข้าโรงพยาบาลนะฮะ ผมเลยหักโค้งเข้าไปฮะสุดท้ายเลย ผมลงไปอยู่ข้างทางแต่เชื่อไหมฮะไม่เป็นอะไรเลยครับผมนั่งฟังพี่เขานะเป็นฉากๆเป็นช็อตๆนะฮะแต่พอกล้องมาไมค์มาประสบการณ์ครับมีครับเป็นยังไงบ้างครับได้เงินครับจบ ตอนแรกเนี่ยผมจะซื้อองค์นี้พี่ในใจผมคิดแล้วประสบการณ์องค์นี้ไม่อย่างไม่ได้ก็หลายๆหมื่นนะแต่พอออกกล้องปุ๊บได้งานครับ
ได้งาน
เรียบร้อยเลยพี่
จบเลย
จบเลยฮะเอาเงี้ยผมสนใจอยู่2องค์เนี่ยผมใช้องค์เนี้ย เท่าไหร่พี่
ไม่รู้ราคาจริงครับ
จริงเหรอพี่ไม่
ไม่รู้จริง
ตอนซื้อเท่าไหร่พี่
ผมจำไม่ได้ครับผมซื้อมานานแล้วผมคือแบบผมทำงานได้ใช่ไหมผมอยากได้ผมก็ซื้อเลย ผมจำไม่ได้จริงพอดีตอนนี้ผมตกงานผมเลยออกมามีเท่าไหร่ผมก็มาขายหมดเลยผมต้องใช้จ่ายลูกสองคนนะครับลูก
นะฮะ อ๋อ
ปชคนหนึ่งแล้วก็มีลูกสาวอีกคนหนึ่งคนใช่
โอเคครับ คือ2องค์นี้มันจะเป็นพ่อคูณเป็นพ่อคูณเต็มองค์เจริญพรบนนะครับและอีกองค์หนึ่งอ่ะจะเป็นหลวงปู่หลิวนะฮะเป็นรุ่นสบายใจนะครับก็จะมี2องค์ที่สนใจคราวนี้ผมอ่ะไม่รู้ว่าพี่ซื้อมานานหรือยังแล้ว
ครับ ผมซื้อมาหลายปีแล้วผมจำไม่ได้จริง
อ๋อหลายปีแล้วเนอะ
ราคาผมก็เลยไม่รู้จริง
น่าจะได้กำไรแล้วแหละเพราะตอนนี้เนี่ยอย่างปู่หลิวเนี่ยก็ราคาขยับขึ้นมาในจังหวะหนึ่งผมแจ้งพี่อย่างนี้นะอย่างเต่าเนี่ยถ้าไปปล่อยถ้าผมปล่อยนะผมปล่อยองค์หนึ่งประมาณ 8-9 พัน
ครับ
ถ้าเป็นพ่อคูณเนี่ยใกล้ๆกันเอาไปแบ่งเขานะได้อยู่ผมตีองค์ 9,000 92 18อันนี้คือราคาที่ไปปล่อย
ครับ
โอเคไหมฮะ
ได้ครับ
ก็คือช่วยกันเพราะว่าเห็นบอกว่าต้องเอาเงินไปจ่ายค่าเทอมเนาะค่าเทอมนักศึกษาใช่ไหม
ลูกสาวลูกชาย
อ๋อลูกสาวโอเคโทษทีฟังผิดก็ฟังอยู่ อะไรปีหนึ่ง
เรียนชายครับ
ลูกหาปีอ๋อลูกปกติหูมันแว่วไงคุยกับคุณเม้งบ่อยไงคุณเม้งเขาจ่ายค่าเทอมเด็กบ่อยไงผมก็คุยกับพี่ก็เลยอ๋อคิดว่าเหมือนกัน
ครับ ครับ
เพราะดูสไตล์คล้ายๆกันตัวใหญ่ไง
เลย
ชอบแบบชอบนักศึกษาอะไรเงี้ย
ชอบทุกคนนะครับ
ก็เนี่ยพี่เอาเงินไปจ่ายค่าเทอมเด็กใช่ไหม
ค่าเทอมลูกครับ
ค่าเทอมลูกนะโอเคโอเคอันนั้นผมซื้อให้2องค์แล้วกัน
มาก
ครับขอบคุณมากครับพี่ เมื่อกี้นะครับผมก็คุยกับพี่เขาไปแล้วนะแล้วก็จบราคาไปนะสรุปคือจริงๆ2องค์เนี่ยซื้อพี่เขาไป 18,000 นะครับคือเวลาเช่าเนอะเราก็จะขอแกะดูก่อนนะครับคือแกะดูเพื่อความชัวร์ว่ารายละเอียดมันคมชัดหรือเปล่านะมันไปสะดุดกับตรงนี้ฮะเหรียญนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูฮะ เหรียญนี้ฮะเป็นรุ่นสบายใจนะครับเป็นเหรียญเต่าของหลวงปู่หลิวนะฮะคือผมมาพลิกดูข้างหลังเนี่ยตำแหน่งโค้ดเนี่ยตรงนี้เห็นไหมฮะที่มันตอกตรงนี้เป็นภาษาจีนนะครับจริงๆแล้วว่าอันนี้มันเป็นเนื้อเงินโค้ดเนี่ยมันจะต้องมี2ตัวนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นนวะเนี่ยเขาจะตอกฝั่งนี้ถ้าเป็นทองแดงจะตอกฝั่งนี้เหรียญเนี้ยมุมมองผมอ่ะคือเขาเอาเนื้อทองแดงนะครับไปชุบหรือว่าไปทำเป็นเนื้อเงินนะครับเพราะนั้นพระองค์เนี้ยมันน่าจะเป็นเนื้อทองแดงมีการทำผิวมาใหม่นะครับประมาณนี้เลยเปรียบเทียบไปดูง่ายๆครับนี่นะฮะเป็นเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินรุ่นสบายใจนะครับสังเกตนะฮะมันจะมีโค้ดตอกอยู่2ตำแหน่งเห็นไหมฮะเมื่อกี้เนี่ยมันมีโค้ดตอกแค่ตัวเดียวคือตัวนี้นะครับไม่มีตัวนี้ เห็นไหมฮะถ้าเป็นเนื้อนวะจะตอกฝั่งนี้ฝั่งนี้คือฝั่งซ้ายขององค์พระเห็นไหมฮะแต่ถ้าเป็นเนื้อทองแดงเนี่ยมันจะตอกฝั่งขวาองค์พระเห็นไหมครับเจ้าเหรียญเนี่ยมันเป็นเนื้อทองแดงฮะมันจะตอกตำแหน่งเดียวกันเห็นไหมครับก็คือฝั่งขวาองค์พระเห็นไหมฮะชัดเจนนะพี่เนาะ เพราะนั้นเนี่ยพระองค์เนี้ยของพี่อ่ะมันเป็นเนื้อทองแดงมันไปชุบมาใหม่ไปปล่อยเนี่ยมันจะไม่ได้ราคาพระที่เต็มๆเนี่ยมันอาจจะแบบเอ้ยพระพี่มีสภาพมาอะไรมามันจะมีทำผิวมาใหม่อย่างนี้พี่ลองดูนะพี่จะปล่อยไม่ปล่อยก็ได้เนาะนะครับเดี๋ยวผมจะลองคุยพี่ก่อนอย่างองค์เนี้ยคือถ้าผมซื้อพี่ไปอ่ะผมก็ไปปล่อยอยู่ประมาณทองแดงเนาะพร้อมทองผมซื้อพี่ไปผมไปปล่อยอยู่ประมาณ 5,000 กว่าบาทถ้าผมซื้อพี่ 5,000 อันเนี้ยผมซื้อพี่ 9,000 มันก็จะกลายเป็น 14,000 มันจะหายไป 4,000 พี่โอเคเนาะเพราะว่าผมก็พยายามเช็คให้มันถูกต้องเพราะเวลาเราจะจ่ายเงินทันทีเราต้องแกะดูก่อนนะครับ
ครับผม ครับได้ครับ
เพราะอธิบายชัดเจนนะพี่ โอเคครับก็เดี๋ยวจบไปพี่เอาไปนะครับโอเคครับอันนี้เบิร์นยังชื่อพี่
โอเคครับ
โอเคอ่ะขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับโอเคครับก็จบไป1วันนะครับในการเช่าพระของผมเนอะวันนี้ก็สนุกสนานกันไปนะครับอย่างที่บอกแล้วว่าจริงๆการทำงาน1วันของผมเนอะมีการเช่าพระทั้งวันนะไม่ใช่แค่ผมคนเดียวทั้งทีมงานเลยไม่ว่าจะเป็นเอ็มหัตถ์เทพเม้งสายหนึ่งพีทาวินทาวแล้วก็ทีมงานช่วยกันถ่ายช่วยกันดูลูกค้านะฮะสังเกตได้ครับวันนี้มีคนสลบไป1คนนะครับเดี๋ยวผมต้องเรียกปอเต็กตึงแล้ว พี่โหเรียกปอเต็กตึงเลย วันนี้เก็บศพอีกหนึ่งคน
พี่มาเก็บศพเลยนะครับ มีคนนอนครับ
อย่าเพิ่งนะฮะยังไม่ตายแค่พักผ่อนเฉยๆเขาใช้แรงเยอะวันนี้สาวๆมาก็แหมฟิตปึงปังนะคุยแบบใช้แรงเยอะเลยนะฮะเจอผู้ชมผู้ชายมาไม่ค่อยคุยแล้วครับกลับอย่างเดียวฮะเชิญครับเชิญครับพระไม่แท้พระไม่แท้ อ่ะแซวเล่นนะฮะใครชื่นชอบคอนเทนต์แนวนี้อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์วันนี้ผมเอ็มหัตถ์เทพลาไปก่อนเดี๋ยวไปดูทีมงานก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ